มันอยู่ไหนวะ ไอ้ไอ้โอเค ตั้งสตินะครับ โอเค let's go มันคงไม่จู้เก่งแบบป้าหรอกมั้ง Jeff ไอ้ Jeff
Playable.
เออ อย่างนั้นแหละ ให้มันฉลาดหน่อย อย่างโง่เหมือนล็อต เราทิ้งค้อนไว้ตรงไหนวะ เราตายตรงไหนก่อนเนี่ยนี่ไง let's go เปียดตรงไหนซ่อนได้บ้างเนี่ย อ่า โอเค ผมรู้ละ หาตู้ก่อน ตู้อยู่ไหน มีตู้ไหม
One, two, three. I'm coming to look for you.
อย่า หนึ่งสองสามมันจะ มาหาเรา
How I want to enjoy your blood.